สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หวยรัฐบาลนะครับ หวยรัฐบาลของวันที่นะครับของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ หวยรัฐบาลนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ครับ ครับ งวดที่แล้ว รู้สึกว่าหลุดนะงวดที่แล้ว หลุดลุยหลุดลุย ให้7กับ8อ๋อมา48เนาะ มา48แต่ว่า ชุดเจาะไม่เข้านะครับชุดเจาะไม่เข้านะ มา48นะ มา48ให้7กับ8มา8เลย ครับ ส่วนชุดวินเนี่ยให้อะไร1 2 3 4ชุดวินไม่เข้านะครับ วันนี้เราก็มาดูกันนะครับสักครู่นึงนะครับแป๊บหนึ่งนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ เรามาชมกันเลยดีกว่า3 นาทีแล้ว ครับ ครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย1 กับ 2นะครับ1 กับ 2นะ1 กับ 2นะครับส่วนชุดวิน6 7 8 9 0 1 2นะครับ6 7 8 9 0นะ6 7 8 9 0นี่ใครชอบเลขไหนก็เอาไปใช้ได้นะครับบางคนก็อาจจะชอบ8เงี้ย8บางทีมันก็ไม่มากับ1กับ2อะไรเงี้ยมันอาจจะมาคู่กับตัวอื่นอะไรเงี้ย ถ้าเด่นไม่มามันจะมาวินถ้าวินมาก็โอเคอยู่ประมาณนี้นะครับเอาไปเทียบกับสำนักอื่นดูนะ ชนเลขไหนนั้นก็จัดไปนะครับประมาณนี้6 1 1 6 7 1 1 7 8 1 1 8 9 1 1 9 0 1 1 0นะครับ ส่วนชุดรองก็6 2 2 6 7 2 2 7 8 2 2 8 9 2 2 9 0 2 2 0นะครับ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมาเลือกให้ แป๊บหนึ่งนะครับ